สบายด
สบายดีีพี่น้อง
สบายดี เซฮายสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับน้องจอย
และน้องวี
ตอนนี้แม่นเฮากำลังหากะอาบน้ำแล้วเนาะทุกคน จนสินอนละเดึกๆเพื่อแล้วเวียกแล้วงาน เป็นจั่งใดน้องหวี
มีปีศาจ
เดึกแล้วพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาเกือบสามทุ่มกว่านิดๆแหละสิครึ่งแล้วสามทุ่มครึ่งละสิเข้าสี่ทุ่มแล้ว เห็นคลิปน้องจอยก็ประมาณเกือบสี่ทุ่มกว่าพู้นแล้วก็บ่ห้าทุ่มบ่ว่ามื้อนี้ <laughs> ยากเวียกเนาะพี่น้องห่างหายไปเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ลงคลิปมื้อนี้ก็ลงดึกอีกเนาะย้านพี่น้องคิดฮอดน้องจอยก็คิดฮอดคือกันนั่นล่ะ มันยากเวียกเนาะพี่น้องพอดีเนี่ยพ้องเพิ่นมาจากกรุงเทพแล้วเพิ่นมาเฮ็ดบุญนำปู่นำย่าเพิ่นแล้วก็ นำพ่อเพิ่นเนาะก็คือพ่อใหญ่น้องจอยแหละหรือว่าตาน้องจอยนั่นเอง ก็เลยแบบก็ก็ยากเนาะน้องวีเนาะ
อือฮึ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยก็ยากแล้วก็บ่ได้ลงคลิปเลยแล้วก็มื้อนี้ก็เพิ่นแล้วเวียกก็จนดึกเนาะ เฮาก็จนอาบน้ำแล้วก็ขึ้นมานอนพี่น้องจนหนาวแฮะจนใส่เสื้อแขนเคิงเพราะมันหนาวแรงอีหลี
เด็กจริง
มันเย็นๆนะน้องวีเนาะ
ถ้าตุ้มมาหอมเลย
น้องวีจนตุ่มผ้าห่มเนาะพี่น้อง ยากเวียกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กับเมื่อวานนี้ยากแรงอีหลีเมื่อวานนี้ก็ไปซื้อของเบิดมื้อจนค่ำนะ ก็ไปกับน้องวิไปปักช่องกันเนาะน้องวิเนาะ
ค่ำมืดตื่นตา
ก็จนค่ำมืดพี่น้องเอ้ยก็จนจังจังได้มาหั้นนะ ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องมาอัดคลิปบอกพ่อแม่พี่น้องซื่อๆคิดฮอดเนาะโอ๊ยน้องแก้วบ่ได้ถ่ายคลิปสองมื้อ ผมก็ยังเปียกๆอยู่พี่น้องหากะสาหัวแล้วบ่ว่ากันเด้อพี่น้องหน้าตาก็บ่ได้ทาอิหยังได้สินอนแหละเนาะมันบ้านเฮาสองไอ้น้องก็ได้ นั่งขาวไปเจอเสร็จดอกไฟอยู่พี่น้อง <laughs> ก็มีหลายคนเนาะพี่น้องสอบถามน้องจอยเข้ามาเกี่ยวกับ ข่าวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือเงินบาทเนาะเว้าเรื่องเงินบาทนี่แหละพี่น้อง
เจอเก็บกระเป๋าคือมาเฟียละ
เว้าเรื่องเงินบาทเนาะพี่น้องมันกำลังเป็นกระแสแรงช่วงนี้ ก็เลยมีหลายคนทักมา ถามน้องจอย เสียงหยัง อ้าว คือบ่ได้ยินเลย บางทีได้ยินเสียงพี่น้อง
เสียงไงเสียงอะไร
บ่รู้ งัวงัวนี่นี่แหละโอ๊ยตกใจเข้าประเด็นกันต่อพี่น้องจักพี่น้องได้ยินคือน้องจอยบ่แต่น้องจอยได้ยิน
แล้วก็ได้ยินฟ้าเป็ด
เฮ้ย อันน่ะเข้าประเด็นต่อพี่น้องก็คือแบบ หลายคนถามว่าอยู่ลาวนี่ยังใช้เงินบาทบ่เพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสแรงพี่น้องเงินกีบเงินบาทโอ้ยเว้ามาแล้วก็บ่ได้ปวดหัวดอกพี่น้องแต่ก็แบบเป็นกระแสแบบรุนแรงขนาดเงินกีบเงินบาทเนาะ เพราะว่า แถว Facebook เนาะแถว TikTok แถวอิหยังก็ตามเขาเจ้าสิโพสต์ว่าบ่รับเงินบาท หลายเขตหลายกลุ่มเนาะหลายเฟซหลายร้านค้านะพี่น้องที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคือบ่รับเงินบาท ถ้ารับเงินบาทแล้วก็ถ้ารับเงินบาทแล้วก็คือให้เรตต่ำอะนะพี่น้องเพราะว่าปัจจุบันเงินบาทน่ะหนึ่งพันบาทต่อเจ็ดแสนกว่าหั้นน่ะ
สีส้มมา เนี่ยเชียงราย
จริงอะ
เชียงรายจ้ะ มอมอ
เสียงหยังก็ย้านเนาะก็คือประมาณ <laughs> เว้าแล้วก็ย้านนะพี่น้องก็ได้ยินเสียงค่ำๆกลางคืนนี่ยังอยู่กันสองเอื้อยน้อง
ว้าวนะ เขาเสียวสันหลังนะ
ก็เลย ก็เลยปกติน่ะเงินบาทน่ะหนึ่งพันน่ะมันสิเท่ากับเจ็ดแสนกีบเนาะหรือว่าหนึ่งพันบาทเจ็ดแสนกีบหรือว่าหนึ่งกีบหนึ่งบาทต่อเจ็ดร้อยกีบหั้นล่ะพี่น้องก็เลยจะเป็นค่าปกติในตอนนี้เนาะในปัจจุบันณปัจจุบันนี้ แล้วเขาเจ้าก็เลยจะไปแบบเฮ็ดให้เรตลงเนาะโอ๊ยอีหล่าอย่าเอาขึ้นมากูลูกเออแล้วก็คือเขาจะให้แบบ
เออ แบบนี้แกน
คือเขาจะให้เรตลง อะไรเนี่ยอัดคลิปกันแล้วก็เป็นระแวงกันอยู่สองคนเนี่ย ก็คือ
แรงมากเลยค่ะตุ่มโมโห
ก็คือจะมีแบบอ่ะ
โอ้เสียงงัวสบายไปจ้ะ
เอาโคมมาดูลูกว้ายน่ากลัว อะไรเนี่ยบ่แล้วซ้ำเอาโคมมา ไปเบิ่งกันพี่น้องเสียงหยัง เสียงหมาพี่น้อง โอ้ยใจสิขาดตกใจ แบบมัน
ขึ้นมักน้าวลูกเลยเสือสุดท้ายเนี่ย
สรุปแล้วเฮาก็เว้าเรื่องอันนั้นพี่น้องบางก็บ่มั่นใจเนาะพี่น้อง อะไรเนี่ย มันเสียงแบบหยังก่อน้องวิว้า
เออ
ว้าเนาะแบบมัน
เสียงเสียงงัวกูมัน
มันฮ้องออกมาแต่พุ่นพี่น้อง แล้วมันได้ยินเป็นบางบาดแล้วมันเป็นตาย้านแรงอะนะน้องจอยก็เลยคิดว่าเอ้ามันเสียงหยังล่ะบัดนี้ก็เลยไปเยื้องเบิ่งเป็นเป็นหมาเนาะมันเจ็บหมาเขาเจ้าอยู่ข้างๆเรือน มันเจ็บแรงอีหลีเป็นตาย้านตาอีตนเนาะแต่เราก็บ่สามารถลงไปช่วยได้พี่น้องยามกลางคืนเนาะน้องหวีเนาะน่ากลัวมากเลยทุกคน
เสียงบัดสุดท้ายนางหวีเพิ่นบักนาวลูก
เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้เนาะดึกๆดื่นๆอ่ะเอาเป็นว่าสตาร์ทใหม่เนาะทุกคน <laughs> เรื่องเงินซุมเฮาเว้าให้สู่พี่น้องฟังใหม่ ก็คือเรทปกติมันหนึ่งพันบาทและเจ็ดแสนเนาะทุกคนบบัดนี้เขาเจ้าโพสต์ที่ว่าเกี่ยวกับบ่รับเงินบาทก็คือจะเฮ็ดเรทมันลดลงมาก็เหลือเพียงแต่พันหนึ่งต่อสี่แสนหรือว่าพันหนึ่งต่อห้าแสนอิหยังหั้นนะหรือว่าบาทหนึ่งต่อห้าร้อยหรือว่าสี่ร้อยกีบสิประมาณนั้นหั้นนะก็คือจะบ่เอาก็คือจะบ่เอาเต็มส่วนก็คือสิประมาณนั้น แต่ที่จริงน่ะเป้าหมายของเขาเจ้าก็คล้ายๆแบบว่าอยากให้คนลาวเราทุกคนน่ะนะทุกคนตามเป้าหมายเด้อตามที่น้องจอยเห็นหลายคอมเมนต์แล้วก็เห็นเป็นกระแสหั้นนะก็คือเป้าหมายของเขาเจ้าคือบ่ได้ว่าบ่ได้รับเงินตราเด้อทุกคนบ่ได้บ่แม่นว่าบ่รับเงินตราต่างประเทศเด้อแต่เขาเจ้ารับทุกคนยังใช้ยังรับเงินบาทเงินดอลลาร์เงินอิหยังเงินอิหยังปกติคือเก่าหั้นนะที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศแต่เพียงแต่ว่าเขาเจ้าอยากให้เอาเงินเหล่านั้นน่ะเข้าไปแลกอยู่ที่ธนาคารเนาะแลกอยู่ที่ธนาคารก็คือไปเปลี่ยนหั้นแหละพี่น้องเปลี่ยนเงินสกุลต่างประเทศนั้นมาเป็นเงินกีบหั้นนะแล้วเอาเงินกีบออกมาใช้ในในประเทศตัวเองหั้นนะคล้ายๆว่าบ่อยากให้แบบใช้เงินแบบตราต่างประเทศแบบว่าชะชายหั้นนะพี่น้องอิหยังประมาณนี้หั้นล่ะตามตามตามที่เห็นคอมเมนต์เนาะไปในทิศทางเดียวกันแหละน้องจ้อยก็คิดว่าคงเป็นแบบนั้นเนาะเพราะว่าบ้านน้องจ้อยน่ะจะบ่ได้ค่อยแลกเงินอยู่ธนาคารเนาะทุกคนจะแลกอยู่ตามร้านอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าแลกอยู่ตามร้านค้าทั่วไปก็แลกจะบ่ได้แลกอยู่ธนาคารเนาะน้องหวีเนาะไปเราก็แลกเลยหั้นนะคือน้องจ้อยเองก็คือกันแต่ประเด็นก็คือยังใช้เงินบาทบ่ว่าซั่นอยู่ลาวนี่บ่รับเงินบาทแล้วแม่นบ่แม่นล่ะพี่น้องบ่รับแม่นบ่น้องเวฮะ <laughs> อาจจะเป็นบางเขตเนาะพี่น้องรับพี่น้องรับคือเก่าแต่จะให้เรตต่ำถ้าตามเป็นกระแสน่ะเขาเจ้าจะให้เอาเงินบาทเขาไปแลกอยู่ธนาคารตามข่าวที่มันเป็นกระแสเด้อพี่น้องแต่บาทนี้เอามาเทียบกับปัจจุบันเนาะเทียบบ่แม่นเทียบกับปัจจุบันซะเทียบกับบ้านน้องจอยเองเนาะบ้านน้องจอยยังบ่มีแบบนั้นเทื่อเด้อทุกคนยังบ่มีว่าเออข้อยเอาพันหนึ่งแล้วข้อยไปที่ให้เจ้าต่ำแบบนี้ข้อยเอาพันหนึ่งไปให้แล้วข้อยให้เรทเจ้าต่ำยังบ่มีเด้อพี่น้องบ้านน้องจอยยัง หนึ่งพัน บาทก็ยัง เจ็ดแสน คือเก่าเด้อเขตบ้านน้องจอยเฉพาะใดบ้านอื่นน้องจอยบ่ฮู้แต่ถามว่าบ้านน้องจอยยังใช้เงินบาทบ่ยังใช้ปกติเด้อบ้านน้องจอยยังใช้เงินบาทปกติเลยน้าพ่องขึ้นมาเฮ็ดบุญนี่มาจากกรุงเทพกะก็คือถือเงินบาทมาแล้วก็ไปซื้อของเมื่อวานนี่ก็ยังใช้เงินบาทเพียงแต่ว่าจะเอาเงินบาทน่ะไปแลกอยู่ในห้างแลกเปลี่ยนหรือบ่แม่นแม่นแหละอยู่ห้างแลกเปลี่ยนแหละทุกคนแล้วเอาเงินกีบออกมาใช้ถ้าเป็นอาหารนะแต่ถ้าเป็นเครื่องใช้ของสอยหยังก็ยังใช้เงินบาทปกติคือน้องจ้อยออกห้างค้าวังบางค่ำนี่ก็ก็ใช้เงินบาทเนาะทุกคนเขาเจ้าก็ไล่ของเป็นเงินบาทเนาะน้องหวีไปกับไปกับน้องหวีเลยทุกคน
สิบห้าบาท
หัวบ้านก็หิวหน่อย <laughs> ก็คือยังใช้เงินบาทปกติเนาะน้องหวีที่เขตบ้านเฮาแหละบ่ใช้เงินบาทก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยหน้าน้องจ้อยแห่งอยู่ไทยเบิดคู่คู่คู่คนบ่ใช้เงินบาทจ้ะอันแลแหละเนาะเฮากันเนาะก็เลยสิมีเงินใช้ มันก็เป็นเพียงข่าวกระแสแหละพี่น้อง หรือว่าอาจจะมีจริงก็ได้อยู่ ตามเขตตามห้างนะนะว่าบ่รับเงินบาท ร้านเรารับแต่เงินกีบเท่านั้น ความหมายของเขาเจ้าก็คือ ให้เอาเงินบาทนะไปเข้าธนาคารเนาะพี่น้องไปแลกเปลี่ยนออกมาเป็นเงินกีบใช้ถ้าถามว่ารับก็รับคือเก่าหั้นล่ะเงินบาทก็ได้ อยู่เขตบ้านน้องจ้อยแฮ่งไล่ตามเรทธนาคารเลยพี่น้องพันหนึ่งต่อต่อหกแสนกว่าอิหยังประมาณนี้นะเอาเงินใบร้อยไปซื้อก็ยังได้พี่น้องเอาเงินใบร้อยไปซื้อก็ปกติ
ไม่เจอ มาย มายากล
ทุกคนสิหาว่าบ่เชื่อน้องจอยมีเงินบาทอยู่ปัจจุบันนี่ก็นี่หนึ่งร้อยเนาะน้องวี นี่ทุกคนแล้วสิว่าบ่เชื่อนี่กระเป๋าตังค์น้องจอยนี่มีหนึ่งร้อยค่ะเออก็มีอยู่ ก็ก็ใช้ปกตินะทุกคนนะที่บ้านน้องจอยอ่ะใบยี่สิบก็มีไหลของก็ไหลเป็นเงินบาทอยู่พี่น้องไหลเงินบาทแน่เงินกีบแน่เพราะว่าเขตบ้านน้องจอยมันติดท่านะของส่วนหลายก็สิเอามาแต่ไทยหั้นนะทุกคน เอามาแต่ไทยกะ
มายากล
ส่วนหลายก็สิใช้เงินบาทนั่นแหละทุกคนนี่น้องจอยว่ามีใบเลยน้องจอยบอกว่าได้มีเหรียญอีกด้วยค่ะทุกคนนี่เหรียญห้านะ ตัวนี้เหรียญสิบค่ะ ตัวนี้ก็เหรียญห้าค่ะสิบค่ะสิบค่ะเหรียญสิบอยู่เนาะมีทุกคนบ้านน้องจอยมันบ้านแคมของยังใช้เงินบาทปกติบ่ได้เป็นหยังเลย
ไก่แค่ นี่
ห้าบาทอะไรทำไมมีหงส์หาม มีหงส์ทุกคนเหรียญบาทตัวนี้เป็นเหรียญมีหงส์อยู่ทางอะไรเหรียญรัชกาลที่เก้าเนาะช่างดอกเก็บไว้ก็มีเท่าไหร่พี่น้องก็บ่มีหยังหลายก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพราะว่ามีหลายคนถามน้องจอยอีหลีว่า
มายากล
เงินบาทอยู่ที่เมืองลาวยังใช้เงินบาทไหมไม่ใช้เงินบาทแล้วหรอไม่รับเงินบาทแล้วหรอโอ้พี่น้องเอ้ยคือเก่าเด้อเพราะว่าแรงงานบ้านน้องจอยทุกมื้อนี่ก็ไปทำงานอยู่ไทยก็หลายในบ้านน้องจอยนี่ก็หลายเนาะน้องวีเนาะหน้าน้องจอยนี่ก็อยู่ไทยเบิดเลยพี่น้องสองสามคนก็อยู่ไทยเบิดพี่น้องอ่าน้องน้องจอยที่เป็นคนไทยก็ยังอยู่ไทยคือเก่าเด้อก็คือยังอยู่ไทยปกติก็ใช้เงินบาทปกตินั่นแหละพี่น้องเอ้ยมันก็ใช้อยู่ตั้งแต่ว่าเขาเจ้าอยากให้หันเอาเงินน่ะไปเข้าธนาคารหลายกว่าหั้นนะแค่นั้นแหละจุดประสงค์เพราะว่าน้องจอยน่ะบ่ค่อยแลกเงินอยู่ตามธนาคารบัดน้องจอยจะมีอัตราแลกเปลี่ยนหลายทุกคนแล้วก็แลกอยู่อัตราแลกเปลี่ยนเนาะเพราะว่ามันสิสะดวกกว่ากันก็คือตรงที่เราสามารถแลกได้ในวันเสาร์วันอาทิตย์จ้ะหั้นนะพี่น้องก็โอเคเนาะพี่น้องก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตามนั้นล่ะก็คลิปนี้ก็บ่ได้มีเจตนาหยังก็มาเว้าสู่ฟังซื่อๆเว้าให้ฟังซื่อๆเนาะก็บ่ได้เกี่ยวกับว่าเงินบาทเงินกีบเงินกีบเงินบาทที่จริงก็มันสิถูกเปรียบเทียบหลายก็ญ้อนว่าบ้านน้องจ้อยนะเขาเจ้ารู้จักเงินบาทนะถ้าแม่นเปรียบเทียบนี่ก็หลายแพงพอสมควรนะทุกคนคือเงินบาทมันเกือบจะเป็นเงิน แบบที่ทุกคนค่อนข้างที่จะรู้จักหั้นนะก็เลยจะเป็นแต่กระแสเงินบาทแน่หั้นนะพี่น้อง เงินดอลลาร์ก็จะบ่ค่อยเป็นกระแสพอปานใดเด้อ <laughs> เพราะว่าไผก็บ่ได้ค่อยรู้จักผู้เฒ่าบางคนเขาก็บ่รู้นะ คือส่วนหลายบ้านประเทศน้องจอยก็ไปแต่ทำงานอยู่ไทยเนาะก็บ่ได้ไปทำงานอยู่ ยู เอส เอ จักเทื่อหั้นนะ แม่นบ่หรือว่าน้องวีอยากไปทำงานอยู่อเมริกาก็ไปได้ล่ะ
เราจะไม่ไปทำงานอยู่อเมริกา
<laughs> โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็โอเคพี่น้อง
แต่เราจะไปทำงานอยู่ที่ฝรั่งเศส
อ้าว โอ้
<laughs>
บ๊ายบายพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายเด้อกะตามหั้นล่ะพี่น้อง จุดประสงค์บ่มีหยังหลายบ่ดราม่าเด้อพี่น้องเว้าสู่ฟัง